รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
กรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจโดยตรง ด้านการพัฒนาและจัดการดินให้มีความเหมาะสมต่อการผลิต อีกทั้งมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่ดินที่ยั่งยืน บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของประชาชน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกำหนดให้มีโครงการ ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นงานบูรณาการร่วมกัน ส่งเสริมให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มการผลิตและบริหารจัดการ ให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงานร่วมกัน จัดหาปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพราคาเป็นธรรมเพื่อลดต้นทุนการผลิต และให้การผลิตสินค้าเกษตรมีคุณภาพได้มาตรฐาน และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
สถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีจึงได้ส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีกรมพัฒนาที่ดินเช่นผลิตปุ๋ยหมักจากสารเร่งซูเปอร์พด1ส่งเสริมการผลิตน้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งซูเปอร์พด2และพด7การไถกลบตอซังข้าวและการใช้ปุ๋ยพืชสดเพื่อปรับปรุงบำรุงดินเพิ่มอินทรียวัตถุในดินทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มธาตุอาหารลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้เป็นอย่างดีและยังช่วยให้เกษตรกรเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันการผลิตให้มีคุณภาพได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ได้แก่กลุ่มแปลงใหญ่ผักตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของงานด้านการพัฒนาที่ดินในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตผักด้วยเทคโนโลยีกรมพัฒนาที่ดินโดยมีหมอดินสกลกิจวงพรหมาเป็นประธานกิจกรรมที่ดำเนินงานได้แก่กิจกรรมการขยายพันธุ์พืชกิจกรรมการทำปุ๋ยอินทรีย์การผลิตสารชีวภัณฑ์ต่างๆและยังมีกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลหนองเมืองอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีมีการรวมกลุ่มที่มีสมาชิกมากถึง117รายพื้นที่เข้าร่วมโครงการ 1,794 ไร่กิจกรรมที่ดำเนินการประกอบด้วย 1. การผลิตข้าวเปลือกคุณภาพได้มาตรฐานอินทรีย์ GAP และสัญลักษณ์สินค้า GI 2. เมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ 3. แปรรูปข้าวสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีเข้ามาร่วมในการขับเคลื่อนงานพัฒนาที่ดินโดยการถ่ายทอดองค์ความรู้สนับสนุนปัจจัยการผลิตและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆด้านการพัฒนาที่ดินมาโดยตลอดจนทำให้ทรัพยากรดินในพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์
แปลงใหญ่แปลงนี้เราจะเน้นในเรื่องของการผลิตข้าวอินทรีย์ในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินก็ได้เข้ามาดำเนินการในเรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะคะ อย่างเช่น กิจกรรมการไถกลบตอซังสนับสนุนพืชปุ๋ยสด การผลิตน้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งพด2จากสารเร่งพด7เพื่อที่จะใช้ในการผลิตข้าวนอกจากข้าวแล้วนะคะ ก็จะมีพืชผักอื่นๆนะคะ ที่จะต้องผลิตให้ได้มาตรฐานของเกษตรอินทรีย์ เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภค เราก็มีความมุ่งหวังที่จะให้เกษตรกรนะคะมี รายได้ที่ดีขึ้นนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีได้บูรณาการกับหน่วยงานในจังหวัดภายใต้โครงการระบบส่งเสริมแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีความหลากหลายมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพความเข้มแข็งในการบริหารจัดการแปลงใหญ่สร้างงานสร้างอาชีพให้เกษตรกรในชุมชนได้อย่างยั่งยืน
กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีได้มาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมักที่ปลอดสารเคมี การบำรุงดินทำให้พื้นที่ตรงนี้ให้ผลผลิตที่นี่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค เป็นเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมีทั้งหมด
สถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี มุ่งเน้นที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในการพัฒนาที่ดิน ในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต โดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน นอกจากเกษตรกรจะได้ผลผลิตผักข้าวที่ปลอดภัย ได้รับรองมาตรฐานแล้ว ยังเป็นแนวทางในการปรับปรุงดินให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ มีปริมาณธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะสามารถนำไปสู่ผลผลิตของเกษตรกรที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไป